สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีกันยามมื้อเช้านะคะ เช้าวันอังคารค่ะพี่น้อง ตีกะไปส่งลูกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ มากินโอวัลตินนะคะ โอวัลตินอุ่นเนาะ ที่ส่งมานะคะ นั่นเนาะ พี่น้องกะดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ บางพื้นที่นะคะ บางจังหวัด เอ้ย บางอำเภอ เอ้ย บางจังหวัดนะคะ บางประเทศเนาะ กะเห็นหิมะเพิ่นลงแล้วเนาะจ้ะ ก็ได้แซวกันอยู่ว่าเมื่อคืนกับหมู่นะคะ ว่า เออ ทางพุ้นลงแล้วเนาะ ทางนี้กะใกล้คือกันล่ะจ้ะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็อาจจะมาแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ยังบ่ได้มา ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ บ่ได้เห็นหิมะเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่ามันก็เป็นน้ำแข็งเนาะ ความเย็นมันอาจจะเย็นกว่าตอนที่มีหิมะลงจั่งซี้ค่ะ นั่นแหละนะคะ จั่งใดนะคะ ตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ตีจะไปอ่านคอมเมนต์หลังจากที่ตีลงคลิปเมื่อวานไปเนาะจ้ะเนาะ ว่าตีมีความฝันแบบนี้นะคะ คือแบบว่าถ้าเป็นความฝันแบบนี้ ส่วนมากแล้วถ้าตีฝันแบบเนี้ย ตีมีโอกาสจะมีน้องจั่งซี้นะคะ ก็คือแบบว่าพี่น้องก็แสดงความยินดีมาลุ้นนำตีนะคะ พ่อใหญ่เนาะจ้ะ พ่อใหญ่หลังจากที่ลาวฮู้ข่าวนะคะ ลาวก็เหมือนกับเป็นห่วงเนาะว่าตีใส่ห่วงอยู่จั่งซี้ค่ะ ลาวก็เลยแบบโทรไปติดต่อหมอเนาะ นัดหมอ จองเวลาให้ตีนะคะ เพื่อที่จะไปตรวจนะคะ ตรวจเลือดเนาะจ้ะ ตรวจเลือดเพื่อความยืนยันความแม่นยำของเฮานะคะ ว่าเฮาท้องจริงบ่นะคะ เพราะว่าตีซื้อที่มาตรวจนะคะ เพิ่นขึ้นขีดจางๆนะคะ ขีดจางๆ ตีก็ยังแบบบ่ทันได้มั่นใจ 100% เนาะ แต่ว่าความรู้สึกนะคะ กับอาการที่ตีมีนะคะ ก็ค่อนข้างจะไปทางกำลังตั้งครรภ์จั่งซี้นะคะ กำลังตั้งท้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าตีก็ต้องการความชัวร์ ความแน่ใจนะคะ ตีก็เลยนัดหมอไว้วันพฤหัสเนาะจ้ะ หลังจากไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน ตีก็เลยจะเลยไปเลยเลยค่ะ แล้วก็จะไปคุยกับเพิ่นนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เมื่อคืนเนาะ หลังจากที่ตีกลับมาจากบ้านป้าก้อย แล้วก็ตีก็มา เหมือนมานั่งอยู่บ้านนะคะ นั่งอยู่ในหน้าคอมนั่นเนาะ แล้วทีนี้ตีรู้สึกหน่วง หน่วงมดลูกนะคะ รู้สึกเหมือนกับมดลูกมันคล้ายๆ มันบีบโตนะคะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เจ็บ บ่ได้เจ็บ บ่ได้ปวดแบบคือจั่งเฮาเป็นประจำเดือนนะคะ แต่มันมีความหน่วง หน่วงเนาะ ตีก็เลยเหมือนเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วตอนตีเสร็จภารกิจแล้วตีก็เช็ดเนาะ เอากระดาษทิชชู่เช็ด แล้วก็มันมีเมือกนะคะ แต่ว่าตีบ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังเนาะ แต่ผู้ใดฮู้นะคะ ก็แนะนำตีได้นะคะ ตีก็คิด คือแบบค่อนข้างจะคิดมากอยู่ดอกว่า มันเกิดจากอิหยังจั่งซี้ มันจะบ่แม่นเลือดสดนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับมูตรขาวๆ นะคะ เป็นใสๆ เนาะ ปนกับเลือดออกมาสีออกจางๆ สีชมพูจักหน่อยจั่งซี้ค่ะ เหมือนเราเป็นน้ำมูกจั่งซี้เนาะ คล้ายๆ แล้วก็เฮาเป็นน้ำมูกแล้วก็แบบโพรงจมูกมันอักเสบจั่งซี้ บางเทื่อมันสิเป็นลิ่มน้ำมูกออกมาจั่งซี้ค่ะ ติดเลือดออกมาจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะ คล้ายๆ กันเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เป็นอยู่นิดหน่อยนะคะ บ่ได้ถึงกับหลายจั่งซี้นะคะ ก็ติดกระดาษทิชชู่ออกมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ติดกางเกงในเนาะ ตีก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเกิดจากสาเหตุหยัง แต่ว่าตีคิด ตีเข้าไปเบิ่งใน เขาเรียกเกาะ ในคนที่เพิ่นเฮ็ดยูทูบเฮ็ดหยังไว้เกี่ยวกับสาเหตุของการแบบเจ็บหน่วงท้อง เจ็บท้อง แล้วก็มีเลือดออกเนี่ยค่ะ มันเกิดจากสาเหตุหยัง แต่ว่าตีก็คือคิดอย่างหนึ่งคือแบบว่าอาจจะท้องนอกมดลูกบ่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าเฮาใส่ห่วงเนาะ อาจจะมีสิทธิ์ท้องนอกมดลูกจั่งซี้ค่ะ หรือไม่นั้นก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าท้องลมนะคะ หมายถึงว่าท้องจริงนะคะ ผลตรวจมาท้องจริง แต่ว่าตัวอ่อนนะคะ บ่มีจั่งซี้ค่ะ ตีก็เว้าภาษาหมอบ่ถูกเนาะ อันนั้นค่ะ ตีก็ไปเบิ่งข้อมูลแบบหลายๆ เมื่อคืนก็นอนบ่ค่อยหลับเนาะ เพราะว่าตีก็ค่อนข้างจะกังวลแหน่นะคะ เพราะว่าตีท้องในขณะที่ตีใส่ห่วงเนาะ ตีก็บ่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าพี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์ว่า เออ มันก็มีหลายคนนะที่แบบใส่ห่วงแล้วก็ท้องได้จั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ แต่ว่าบางคนก็บ่ได้ถอดห่วงออกจั่งซี้นะคะ เพิ่นบอกว่าก็คลอดลูกแล้วห่วงก็จะหลุดออกมานำรกเด็กน้อยเลยจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ แต่ว่าตีก็เข้าไปเบิ่งในยูทูบอีกแล้วนะคะ เป็นหมอเนาะ เพิ่นก็บอกว่าถ้าฮู้ว่าเฮาเริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ห่วงอยู่จั่งซี้ก็คือแบบควรจะไปแบบพบแพทย์จั่งซี้ค่ะ เพื่อที่จะอาจจะเอาห่วงออกอิหยังจั่งซี้ หรือว่าประมาณแบบว่าต้องไปปรึกษาแพทย์ก่อนจั่งซี้ค่ะ บ่ฮู้ว่ามันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่า คือแบบตีน่ะ คือแบบว่าตีน่ะ ก็ค่อนข้างจะกังวลหลายนะคะ ถ้าตีท้องแบบว่าตีบ่ได้มีห่วงจั่งซี้เนาะ ตีอาจจะบ่ได้กังวลขนาดนี้ แต่ว่าถ้าแม่นตีท้องอีหลีนะคะ แล้วก็บวกกับตีมีห่วงนำนะคะ ตีก็กังวลนำนะคะ เพราะว่ามัน ตีบ่รู้นะคะว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะ นั่นล่ะ เพราะว่าเด็กน้อยกับห่วงมันอาจจะอันนี้กันหรือเปล่า เฮาก็บ่ฮู้นะคะ แต่ก็คิดไปเองเนาะ นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง ผู้ใดที่มี พี่น้องที่มีแบบเคยท้องแล้วมีเหตุการณ์แบบว่ามีมูตรเลือดออกน้อยๆ นะคะ ติดออกมาน้อยๆ นะคะ ก็บ่แม่นว่าเป็นตกขาวนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นใสๆ เนาะ เป็นน้ำใสๆ แล้วก็จะมีเลือดออกมา ปนออกมานิดนึงนะคะ แต่บ่ได้หลาย บ่ได้ไหลแบบ คือจั่งเฮาเป็นประจำเดือนนะคะ บ่ได้ไหลหลาย บ่ได้ แทบจะติดแค่กระดาษทิชชู่แค่นั้นแหละ แล้วก็หายไปจั่งซี้ค่ะ นั่นแหละเนาะ แต่ว่าตอนนี้ตี หลังจากที่ตีไปส่งลูกนะคะ ย่างกลับมา ตีก็ค่อนข้างจะหน่วง หน่วงในมดลูกอยู่นะคะ เหมือนกับ รู้สึกเวลาเราย่างเหมือนมันหน่วงๆ นะคะ หน่วงมดลูกเนาะ เพราะว่าติ๊กก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่ามดลูกมันกำลังเฮ็ดงานหรือว่าอิหยังจั่งซี้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะห่วงเราหรือเปล่าจั่งซี้ ติ๊กก็บ่ฮู้นะคะ ติ๊กก็เลยคิดไปเนาะ นั่นล่ะ ติ๊กก็เลยมาขอคำปรึกษาจากพี่น้องที่อาจจะมีเคยประสบการณ์แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อจะให้คำตอบติ๊กได้ แล้วก็เฮ็ดให้ติ๊กรู้สึกสบายใจมากขึ้นจั่งซี้ค่ะ เนาะ เอา จั่งใดถ้าเกิดว่าท้องบ่ท้องเนาะ เรื่องท้องนะจ๊ะ ท้องบ่ท้องก็คงจะรู้ผลกันวันพฤหัสนี้เนาะจ้ะ จริงแล้วติ๊กอยากจะไปหาหมอมื้อนี้นะคะ แต่ว่าหมอเพิ่นบ่ว่างเนาะ คือเพิ่นมีเคสอื่นนะคะ ก็เลยได้มื้อเป็นวันพฤหัสเนาะ นั่นล่ะจ้ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ติ๊กก็จะขอลาพี่น้องเฮาไปก่อนนะคะเนาะ ติ๊กก็มาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ ติ๊กก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ที่มีให้ติ๊กนะคะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย